น่าจะเพิ่มเติมในเรื่องของการรีวิวอาบอบนวด ทุกอย่างในนี้มีราคา คันเดียวเลยที่ไม่ขายคือนู่น อันนี้ต้องเก็บไว้ ตอนแกะเป็นอย่างเงี้ยฮะ เกือบหลงทางนะตอนแรก อันนี้คือ Mimosa Color Stream ชอบทักกันมานะครับว่าฟิล์มมันมันต่างกันยังไงอันนี้นี่แหละ อันนี้เป็นจุดที่คุณเห็นได้ชัดมาก น่าจะมีคันเดียวในประเทศไทย อ้าว สวัสดีฮะ สวัสดีครับ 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 อ๋ออ๋อกล้องอยู่นี่ แหม พับกบพบกับแห่สวัสดีครับ เปิดตัวกัน Full Function เป็นไง ตามไปดูคลิปปืนกันมาใน channel ปืนแล้วยังครับ ถ้ายัง อ่ะ กดตามไปดู คือตอนนี้ต้องบอกว่าแบ่งสรรจัดการเวลาให้กับทุกคนจนไม่เหลือเวลาทำอะไรแล้ว นะครับ ถ่ายคลิปกันแหลกลานนะ ก็ได้มีกิจกรรมทำนะ สนุกสนุกมันๆนะครับ มีทั้งเรื่องรถเรื่องปืนเนาะ แล้วก็น่าจะเพิ่มเติมในเรื่องของการรีวิวอาบอบนวด เอ้ย อันนั้นถ้ามีอนุญาตก็ก็จะยินดีมาก <laughs> ช่องบริการที่หนึ่งนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม ที่มาใส่ เค ดับเบิลยู ไว้ให้คราวที่แล้ว อันนี้มาซ่อมแอร์ละ ตอนนี้ซ่อมแอร์แล้ว โอ้ยที่ Full Function ซ่อมแอร์ได้ด้วยเหรอ ต้องบอกว่าได้แน่นอนนะครับ คือซ่อมได้ทุกอย่าง ไม่ได้ซ่อมได้แต่รถ supercar อย่างเดียวนะ รถบ้านอย่างนี้ก็สามารถซ่อมได้ ซึ่งเกือบหลงทางนะ ตอนแรกเปิดเกือบไปเปลี่ยนคอมแอร์ทั้งลูกนะ เข้าศูนย์มานี้โดนอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย นั่นนี่ อย่างนี้เลย เออใช่สับเลยอ่ะ อันนี้เราแหวกน้ำยาแล้วก็ดูเรื่องวาล์วนะครับ ก่อนที่จะไปในส่วนอื่นๆนะ ตอนนี้ชิ้นส่วนที่คุณเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือการ restoring ของ อาร์ สามสิบสี่ นะ ที่จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ จอดอยู่ตรงนู้นเลยนะ ก็เดี๋ยวเราเรียกว่าใหม่กิฟเหมือนใหม่ ดีกว่าประกอบเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วแน่นอนนะครับ แล้วก็นี่เป็นไงดู นี่กำลังทำสายไฟกันอยู่เลยเห็นไหมครับ สายไฟนี่คือเรียกว่ารื้อออกมาทำเก็บพันเทปอะไรใหม่หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาแทงกันทีละพินเลยนะครับ วัด voltage กันไปอะไรยังไง แล้วค่อยๆเริ่มบรรจุกลับเข้าไปนะครับ ช่องบริการที่สอง สีสวยมาก สีสวยมาก คือ ต้องบอกเลยว่างามแต๊ะๆนะฮะ ไม่เคยเห็นสีนี้มาก่อนเลยครับ แมคลาเรนสีคุณมาดูสีใกล้ๆเดี๋ยวเป็นแบบเป็นฟ้า อมขาว metallic มุกแบบโอ้โหสุดยอดเลยสวยมากเลยอะ ชื่อสีอะไรวะ สวยมากเลย เอาไปพ่นรถเราสักคันหนึ่งเดี๋ยวหาโค้ดสีนี้ด้วยนะ ต้องมีแล้วแหละ ใส่ Supra ได้ไหม สวยมาก หกร้อย แอล ที นะครับ ไม่มีที่ไหนซ่อมแมคลาเรนได้เฟียวเท่าที่ Full Function อีกแล้วแน่นอนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นรถที่มีอาการเหยียบคันเร่งแล้วรถไม่ไปมาหาเราได้เลยนะ เรารู้ว่าเราจะต้องแก้ยังไงนะครับ ก็พร้อมเมื่อไหร่ก็กิ้งกลางมาสำหรับใครที่ซ่อมแมคลาเรนไม่จบนะครับ ได้ทุกรุ่นนะฮะ แต่ว่าอันนี้ไม่บอกสูตรนะ มันเป็นสูตรลับนะ สูตรลับอันนี้เราบอกกันไม่ได้นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ ถ้าคุณจะซ่อมแมคลาเรนนะครับเลี้ยวเข้ามาหาเรา สมมุตินะ เราก็คิดค่าบริการท่านประมาณหนึ่ง ถ้าคุณไปซ่อมที่อื่นมาก่อน แล้วไม่หาย แล้วคุณค่อยยกมาให้เรารื้ออีกรอบหนึ่ง อย่างนี้จะแพงขึ้น เขาเรียกว่า if you help I charge you more เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้คุณมาช่วยเหลือเรา คุณจะหาหมอคุณเลือกที่คุณเชื่อใจและถูกใจนะครับ แต่คุณอย่าไปสอนหมอผ่าตัด มีไหมคนลุกขึ้นมากำลังผ่า เอ้ยหมอไม่ใช่นะ เส้นนี้ไปดูในเน็ตมาแล้ว ไม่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 ท้ายหน่อยอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะไม่ได้ไว้ใจกันนะครับ ผมก็เรียกว่ามีไหมล่ะรถที่ทำไม่จบ เหมือนยังไม่มีอ๋อมีอยู่คันหนึ่งวะ นานนานอันนี้นานยังทำไม่จบ หกห้าศูนย์ เอส แต่ก็รู้ว่าต้องทำยังไง ยังไม่ได้แบบว่าไม่จบแบบโอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงกันต่อไปนะครับ รถเข้ามาแรปใหม่แน่เลยนะฮะ Ferrari California นะครับ ช่วงนี้ก็มี Ferrari เข้ามาให้เห็นกันเยอะเนาะ มีรถฝากไว้ มีรถมาเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เข้ามาแรปสีนะฮะ รถแรปสีเราตอนนี้ก็ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ Crayon Crayon Grey ผมมีอะไรจะบอกคุณด้วย
บอกผมมาพี่
ใช่บอกคุณนี่แหละ ผมพูดไปยังนะเรื่องรถผมไฟไหม้อ๋อแล้วไปแล้วใช่ไหมก็คือในนี้ก็เขาก็จะเป็นคลิปที่แล้วไงลงไปเมื่อคลิปที่แล้วถูกไหมวันนี้ผมมีข่าวดีครับ คือ บอกไม่ได้ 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 ผมบอกไม่ได้ ผมบอกไม่ได้ คือเอาเป็นว่าเป็นข่าวร้ายในข่าวดีนะเอาบอกนิดนึงก็ได้ไวแซกไวแซกผมพูดแค่นี้ ผมพูดแค่นี้ เอาผมเล่าต่อก็ได้ ตอนนี้นะครับ คาดว่าคาดว่า submit request ไปว่า จี สาม อาร์ เอส ผมอาจจะอาจจะได้ Weissach package แล้วนะครับอ๋อจากตอนแรกที่ไม่ได้ Weissach package แล้วรถก็ไฟไหม้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แปลว่าต้องหาเงินเพิ่มอีกสามล้านสี่แสนบาทสามล้านสี่แสนบาทก็ไฟแนนซ์ไปห้าปีนะครับหารมาก็เอานะเดือนหลักไม่กี่หมื่น เรียกว่ายังยังพอถูไถนะครับ ต้องคิดก่อนว่าเราจะหาเงินยังไงที่มาผ่อนรถคันนี้นะครับต่อไป วันนี้ก็คือผมขอแบบจังๆเลยได้ไหมผมพาดูเลยได้ไหมว่ามีอะไรต้องขายบ้างตอนนี้ ขายนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ห้า นะครับอันนี้ขายนะครับ เก้าเก้าสอง Targa Heritage นะครับ สีเงิน สองคันในประเทศไทยนะครับ หมายเลขเก้านะ ขายนะครับ เจ็ดสองศูนย์ เอส นะครับ ขายเช่นกันนะครับ Supra หก เอ็ม ที คันแรกและคันเดียวในประเทศไทยนะตอนนี้นะครับ ขายเหมือนกัน Toyota จี อาร์ แปดหก นะครับ สิบ ปี Anniversary สีส้ม ขายครับ เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง จี ดี สาม อาร์ เอส จี ที Silver ล้อดำนะครับ วิ่งน้อยสุดในตลาดขายนะครับ จี ที ทู อาร์ เอส นะครับ สีส้ม Lava Orange พวงมาลัยขวา One of World หนึ่งเดียวในโลกนะครับ จาก สอง คันในโลก หนึ่ง พวงมาลัยซ้าย หนึ่ง พวงมาลัยขวานะครับ ขาย Ferrari เอฟ สี่สิบ นะครับ ขายเหมือนกัน
ใช่เหรอพี่
ขาย ทุกอย่างในนี้มีราคา ผมพูดเลย ทุกอย่างในนี้มีราคานะครับ คันเดียวเลยที่ไม่ขายในห้องนี้คือนู่น อันนี้ต้องเก็บไว้ อันนี้เป็นรถคุณแม่ผมนะครับ คุณแม่ผมก็ท่านได้จากโลกนี้ไปละนะครับ แต่ว่าอันนี้คือนี่คุณดูดิแม่ผมไหมนี่อุปกรณ์แม่ผมยังอยู่หมดเลย ผมยังเก็บไว้อยู่เลยถุงโทรศัพท์อะไรของแม่ผมยังอยู่หมดเลย ผมผมว่าถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าถ้าชีวิตผมยังจะสามารถมีความสามารถในการเก็บรถคันนี้ไว้ได้ผมจะเก็บไว้ให้ลูกสาวเลย จะบอกว่าเป็นของคุณคุณย่าเขานะครับ เก็บไว้ให้ยันลูกสาวเลย แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกสาว ก็คือลุ้นสองอย่างว่าหนึ่งมีลูกสาวกับสองคือให้ลูกเป็นตุ๊ด <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้เป็นในแบบที่เขาชอบนะฮะเป็นในแบบที่เขาชอบอ่ะนี่จังๆเลยนะไม่ไม่ไม่อ้อมไม่เลี้ยวเลยนะรบกวนหน่อยนะฮะใครมีเงินพกมาติดกระเป๋าก็มาอุดหนุนกันหน่อยนะครับอ่ะ
โอ้โหใครจะพกแบบ
พกมาเลยอย่างนี้เลยตุ้ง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 อย่างนี้เลยมาเป็นกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
เป็นล้าน
สวัสดีครับ มาโอ้ยมาดูนี่ดีกว่า finish product ของเก้าเก้าสองนะฮะ ออกม่วงนะอันนี้คือ ออกม่วงอมเขียวคือ ข้อแตกต่างกับ Pacific Color Stream เนี่ยก็คือสีที่ออกแบบว่าส้มๆแดงๆเหลืองๆนะครับก็จะหายไปเยอะพอสมควรแล้วก็จะออกเป็นเขียวฟ้านะอันนี้จะออกเขียวเขียวฟ้าๆนะครับแต่ก็จะเป็นเหมือนม่วงนำเป็นหลักเนาะ โอ้โห แต่ก็ถือว่าไล่สีแบบ สวยงามนะฮะ อันนี้เป็นรถของตัวขี่ของ Full Function ของเรานะครับ อันนี้ก็แรปสีเสร็จแล้วก็ตากผึ่งแดดผึ่งลมนิดหน่อยนะแล้วก็ให้ฟิล์มเซ็ตตัวนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวก็เตรียมประกอบกลับนะ คันนี้อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยทำไมอันนี้เยินขนาดนี้ อุ้ย นี่ นี่ไปโดนฟิล์มไม่ดีมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยคนชอบถามมาเอ้ยทำไมร้านอื่นเขาติดฟิล์ม ไม่กี่หมื่นเองนะครับเนี่ยตอนแกะเป็นอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฟิล์มไม่กี่หมื่น ยิ่งแกะไม่หมด นี่นึกว่าแลกเกอร์ลอกนะเนี่ย โหนี่พังเลยอ่ะเยินเลยอย่างนี้สีต้องอย่างนี้ค่าแกะนะครับประมาณแกะพร้อมขัดประมาณหมื่นหนึ่ง นะครับก็ประหยัดวันนั้นนะฮะแล้วก็ลดลดชิปหายหน่อยๆวันที่แกะนะครับ ก็อย่าไปประหยัดกันเลยนะครับเรื่องฟิล์มใสนะเราเลือกใช้ยี่ห้อที่มีคุณภาพนะครับมันราคามันต่างกันแบบ นิดหน่อยนะแล้วก็คุณภาพในการลงงานในการรับประกันนะครับในแต่ละสถานที่ต่างกันอย่างเงี้ยกลับไปเขาก็ ก็คงไม่ได้อะไรมั้งถึงได้เลี้ยวมาที่นี่ถูกไหมล่ะถ้าเกิดว่าที่ที่นั่นที่เดิมที่เขาติดให้เขารับผิดชอบเนี่ยก็คงไม่ได้ไม่ได้แวะมาที่นี่หรอกนะครับอ่ะ อันนี้เคยอนนะก็เดินทางมาจนเรียกว่าในอยู่ในช่วงประกอบแล้วนะครับประกอบกลับหมดแล้วถ้าเป็นผมนะคันนี้ คิ้วผมอะผมอาจจะเติมดำนะครับเพราะว่ารถเคยอนไม่ค่อยจะมีรถที่จบด้วยคิ้วสีเงินสักเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าคือเคยอนมันเป็นสีแบบ sporty ไง sporty หน่อยนะ sport sport ก็ จะต้องแบบตัดดำนะอันนี้ล้อไม่รู้สีอะไรจำไม่ได้นะฮะแต่ว่าภายในก็สีแดงเข้มๆอย่างนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับคุณดูอยากให้ดูรายละเอียดในเรื่องของการลงงานของเรานะครับ เรียกว่าหาหาร่องหารอยไม่เจอนะ ก็คือ Porsche เนี่ยถนัดมากนะครับถนัดมากนะครับคือต้องบอกว่างาน Porsche เนี่ยเราคือถอดบ่อยนะครับประกอบบ่อยแล้วก็เลยทำให้มีความคุ้นเคยนะครับทำได้ว่องไวนะถามว่ารุ่นอื่นแบบทำไม่ดีเหรอไม่ใช่แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานขึ้นนิดนึงนะครับโอ้โหวันนี้แม่งได้เห็นแบบความ ความแกะแกะมาแล้วเจอแบบอ่าเนี่ย อันนี้คือ ฟิล์มสี ลอกออกมา แล้วเป็นแบบนี้ อันนี้นะแกะแกะฟิล์มสีนะครับ นะ ลอกออกมานี่คือคืออันเนี้ยกาวมันกินแลกเกอร์ไปแล้วนะครับคุณเห็นไหมมันจะเป็นสีแบบนี้เลย กาวมันกินแบบเนื้อสีไปแล้วเนี่ยครับเดิมเนี่ยเขาแรปสีสีนี้มา นี่มาดูนี่ นี่ก็คือเป็นเป็นฟิล์มสีที่ไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่นะครับมีเศษเหลือไหมหาไม่เจอเนี่ยเห็นไหมนะเออนี่นี่ เนี่ยแรปสีนี้มานะครับ ก็ นี่นะฮะ ตัวเนื้อฟิล์มก็หมดอายุแล้วไม่รู้ว่านานไปหรือเปล่านะดูจากสีนะครับ ประหยัดตอนต้นนะครับแล้วก็มาแบบเจ็บป่วยนะครับตอนตอนแกะออกนะครับเนี่ยดูดิ อยากจะบอกเลยนะอย่างฟิล์มสีนะครับอายุของมันนะไม่อยากให้เกินสองปีต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่อันนี้ไม่รู้ว่าฟิล์มคุณภาพกับกาวไม่ดีด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่รู้ว่านานเกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องเรียกว่าแกะอย่างนี้ไม่ฟรีแต่ถ้าติดกับเราเราเป็นคนติดตั้งเราสามารถแกะให้ได้นะครับมีบริการการแกะให้นะครับโอ้ช่องบริการที่หนึ่งมาเลยช่องบริการที่หนึ่งวันนี้เราก็อยู่กับคันนี้อีกแล้วนะฮะ ลาบเก้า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 นะครับอันนี้ก็คือลูกค้า วี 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 ไอ พี นะของเรานะครับ Ferrari เอฟ แปด นะฮะก็มีแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะต้องบอกว่าเจ้าของรถเป็นคนแบบรักรถมากนะครับวันนั้นทำเบียร์หกนิดนึงยิงหยดคือแบบกระชอกก็คือสไลด์รถมาแล้ว steam รถทั้งคันนะครับล้างภายในแบบ fully detail นะครับคันนี้คือ wrap ไปจากที่นี่นะตอนนี้เลยยังสภาพแบบ งามกริบอยู่เลยนะครับอย่างฟิล์มอันนี้นะครับก็เป็นของ Film Factory ติดมาก็ประมาณร่วมๆจะปีหนึ่งนั่นแหละนะครับถือว่าเป็นลูกค้าแบบแรกๆ Early ของเราเลยนะครับทำลายเต็มข้อ เดี๋ยวอยากให้มาดูวันแกะแต่ว่าอันนี้เขายังไม่เบื่อเขาก็เลยยังไม่แกะนะครับก็วันแกะเนี่ยเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูเลยว่าจริงๆเนี่ย คุณภาพนะของการติดฟิล์มที่มันดีเวลาลอกมาปุ๊บนี่มันเนียนเนียนกรุ๊ปขนาดไหนนะครับคันนี้ก็จูนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอเหลือไปขึ้น dyno แต่วันนี้วันนี้มีตะกุกตะกักนิดหน่อยหากุญแจไม่เจอนะครับหากุญแจไม่เจอก็เลยยังไม่ได้ไป dyno สรุปมาเจออีกทีนี่กุญแจอันนี้ หล่นนะครับโดนรถทับ แตกเลยนะครับคือสภาพแบบยับเยินพอสมควรเดี๋ยวรอรอกุญแจใหม่มาก่อนถึงจะเริ่มเดินทางนะครับต้องบอกว่ากุญแจของรถเก้าเก้าสองเนี่ยคือไม่ได้ coding ลงไปง่ายๆนะครับต้องสั่งจากศูนย์นะครับแล้วก็ใครที่รับรถแล้วยังไม่มีสองดอกบอกเลยว่าต้องต้องหาไว้สองดอกนะเพราะว่าถ้าไม่มีสองดอกอยู่เนี่ยคือค่อนข้างอันตรายนะฮะอันตรายนะครับ เอ่อ วันนี้ด้านในเรามีการขัดนะขัดแบบเรียกขัดชุดใหญ่แบบเตรียมตัวส่งมอบนะครับ รถคันนี้คือ เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง จี ที สาม เป็นเกียร์ manual นะฮะ คุณเห็นสภาพสีวันนั้นกับผิววันนี้แล้วเป็นไง เป็นไง คือเวลาเราทำเรื่องเตรียมผิวเตรียมสีเราจะมาทำตรงใต้เส้นนี้นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นเส้นสายของสีคมชัด ก่อนที่เดี๋ยวเราจะลงฟิล์มใสนะฮะ อันนี้จะเป็นลงเป็นฟิล์มใสกันรอยนะครับ รอบคันนะ แล้วก็พร้อมนะฮะ ใครใครจะจีบจีบตอนนี้รีบจีบไว้ก่อนเลยนะ นะ ใครสนใจนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเกียร์กระปุก เก้าหนึ่งจุดสอง น่าจะมีแค่หลัก สามสี่ คันหลักหน่วยเท่านั้นในประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็นรถใหม่นะ รถใหม่เลยนะครับ ต้องบอกว่า New Old Stock คือแบบ เก็บมานาน คือแบบเป็นรถที่แบบตั้งแต่ออกขายมาปี สองพันสิบเก้า เนี่ย แทบไม่เคยได้เคลื่อนไหวเลยนะครับ ไมล์ขึ้นอยู่แค่ร้อยเดียวนะฮะ และเป็นตัวที่ custom แบบสุดๆเลยดูภายในแบบ คือโอ้โหแบบเฟี้ยวเฟี้ยวมากอะนะตอนนี้พอ แบบชักชักเงาขึ้นมานิดนึงปุ๊บนะฮะ ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ไป สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับอีกวันหนึ่งนะฮะของเรา Benz จี หกสิบสาม นะครับ คันนี้มีปัญหาอ่า differential นะโอ้อันนี้ต้องไล่เซ็นเซอร์กันแบบสลวนเลย ต้องบอกเลยว่างานใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่เกินไม่เกินแรงของ full function แน่นอนนะครับ พามาดูนี่ดีกว่าในช่องบริการที่ สาม ตอนนี้เรากำลังไล่นะฮะประกอบสายไฟนะครับของ อาร์ สามสิบสี่ กันอยู่อย่างจริงจังนะครับ ก็เรียกว่าเบิกกิ๊บใหม่หมดนะแล้วก็ทำความสะอาดนะครับในเรื่องของปลั๊กในเรื่องของ contact surface ทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็พันเทปกลับเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อที่จะ line up ลงไปสู่รถคันนู้นนะฮะ โอ้โห คุณมาดูนี่คุณเห็นสีแบบไฟชัดๆยังเนี่ยสวยมากเลยนะ สรุปอันนี้คือ Mimosa Color Stream นะครับ ชื่อสี Mimosa Color Stream นะฮะก็ต้องเรียกว่า โอ้โห มัน มันออกโทนม่วงเขียวนะครับ จะพูดไปว่าเป็นแบบแมลงทับนะ สมัยก่อนเขาเรียกสีปีกแมงทับนะครับ เดี๋ยวนี้แมลงทับไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ หายากนะครับ เออ ไม่รู้ว่าแมลงทับนี่เขาไปอยู่ในเขตโซนไหนของป่า นะครับ ข่าวดีที่เรากำลังจะมาถึงนะฮะ ก็คือคันนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วง run-in ละนะครับ โอ้โห ฝาเท่มาก เพิ่งรู้เนี่ยว่าเราทำเอาฝาไปทำสีมาเป็นแบบนี้ หรือว่ามันเป็นฝาใหม่วะ ฝาใหม่แน่เลยฝาเดิม อยู่ไหนวะเนี่ย อยากให้คันนี้เสร็จไวๆนะครับ แล้วก็จะได้ ส่งไปทำหลังซ่อมหลังคาสักทีนะฮะ โอ้ตอนนี้รถเริ่มน็อกเอาท์ออกไปแล้วเรื่อยๆนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวคิวต่อไป อันนี้คลุมผ้าแล้ว เพราะว่ายังไม่ได้ทำสักที เดี๋ยวฝุ่นจับนะครับ เออสามห้าห้านะครับ ซ่อมหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวส่งกลับ วันนี้เนี่ยจริงๆ คือมีเรื่องแบบเรื่องช็อกเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่องช็อก คือแม่งช็อกจริง คือไม่คิดเลยว่าการที่แบบเราไปติดฟิล์มที่มันไม่ได้คุณภาพมาเนี่ย มันจะทำให้รถมันพังในเวอร์ชันนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูจริงๆ มีมีดูไปแล้วนิดนึง แต่ว่ามันยังไม่พังขนาดนี้ วันนี้เราเรารื้อฟิล์มกันออกมาจนแบบ โอ้โห แม่ง แม่งพังแบบพังคือคือกาวกับสีกับแลกเกอร์แม่งกินกันไปเป็นเนื้อเดียวกันเลยแล้วแบบทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องเอาส่งไปให้ร้านคือขัดสีเลยอ่ะเนี่ยมาดูกันนะครับเดี๋ยวพามาดูคือตอนนี้คุณดูนี้ดิคือแม่งหนักข้อแบบคือมันลอกไม่ได้แล้วอะมันกลืนกันจนไปเป็นเนื้อเดียวกันแบบแล้วทั้งบางส่วนก็คือแลกเกอร์หลุดบางส่วนก็คือสีหลุดนะครับถึงเนื้อเหล็กเลยนะโอ้โหแม่งนี่ทั้งคันเลยนะคือบอกเลยว่าอันนี้แม่ง อันนี้นี่ต้องต้องส่งไปทำสีก่อนนะครับคืออันนี้ ไม่รู้ว่าติดที่ไหนมานะครับแต่ว่าโอ้โหแบบรู้สึกรู้สึก sad แทนเลยอะเรื่องคนที่ชอบทักกันมานะครับว่าฟิล์มมันมันต่างกันยังไงอันนี้คือมันนี่แหละอันนี้เป็นจุดที่คุณเห็นได้ชัดมากอ่ะเดี๋ยวผมลอกลอกให้คุณคือยังไงเนี้ยเราเราคุยกับลูกค้าแล้วต้องทำสีนะฮะคือแม่งดูดูกาวดิ คือขูดไปเนี่ยกาวไม่ออกนะครับคือได้กลืนไปเป็นเนื้อเดียวกับแลกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสงสารรถอันนี้พูดตรงๆนะคือแบบโหเห็นใจเลยอะแม่งแม่งหนักมากเลยอะอันนี้หนักที่สุดที่เคยเห็นเลยนะไม่คิดว่ามันจะหนักได้ขนาดนี้นะครับก็ฝากไว้ให้คิดแล้วก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องของการเลือกนะครับฟิล์มคือต้องบอกตรงเลยว่าเนี่ยชนชอบมาเอ้ยทำไมที่นู่นเขาติดราคาเท่านั้นเท่านี้เองมีคือมียันแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ฟิล์มใสนี่คือ สามสี่หมื่นไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คำว่าถูกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทุกเจ้าหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะแต่ว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะแต่ว่าเจออย่างนี้เข้ามาเนี่ยคือต้องหนึ่งครับร้านที่ได้ติดตั้งให้คุณเนี่ยทำการรับผิดชอบไหมใช่ไหมถ้าเป็นฟิล์มของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นบาฟุ้งตัวอ่าแพลตินัมนะฮะแล้วรับกันห้าปีฉะนั้นถ้ามีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราเราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วแต่ยังไม่เคยมีนะครับมันมันหนักหนามากจนจนแบบผมไม่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับก็เห็นใจเห็นใจแต่ว่าก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับคือหนักจริงๆนะก็อย่าอย่าไปประหยัดกับมันมากคือฟิล์มถ้าอยากประหยัดมากคือไม่ต้องติดเออดีเออไปรอทำสีเลยดีกว่านะฮะคือคือเรื่องฟิล์มเนี่ยจะบอกงี้คือคุณติดไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณติดแล้วมันไม่สวยมันขุ่นมันนู่นมันนี่แล้วคุณบอกว่าไม่เป็นไรมันยังมีฟิล์มอยู่มันยังมีฟิล์มอยู่มันยังมีฟิล์มอยู่แต่คุณต้องอยู่กับฟิล์มที่มันเก่ามันอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็รถคุณก็ไม่สวยอยู่ดีฉะนั้นคุณอย่าติดเลยดีกว่าสู้ให้รถคุณจะเป็นรอยหินเหินบ้างก็ไปซ่อมกันเอานะครับก็ฝากไว้นะอันนี้เตรียมตัวส่งมอบแล้ว หกร้อย แอล ที อีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่าสีนี้น่าจะมีคันเดียวในประเทศไทยเพราะ หกร้อย แอล ที ก็มีไม่ถึงสิบคันในประเทศไทยนะสวยมากคันนี้สีสวยมากนะครับอยากจะจูนยังเลยเพราะว่า หกร้อย แอล ที นี้ต้องบอกว่าเราจูนมาห้าคันแล้วนะห้าคันแล้วนะห้าคันแล้วนะ
ครึ่งประเทศแล้ว
เออเรียกว่าครึ่งประเทศแล้วนะแต่คันนี้เขาเรียกว่าใช้งานเฉยๆนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่จอดไว้แล้วก็สรุปว่าระบบ เอ บี เอส มีการเสื่อมสภาพนะก็มีการไปเข้าอู่อื่นมาก่อนนะครับเติมน้ำมันก็ผิดเบอร์ลงไปอีกนะก็ต้องบอกว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่าแล้วก็ทำอะไรที่ full function นะครับมีหลักมีการมีหลักฐานแล้วก็ไม่มั่วไม่ซั่วนะครับทำได้คือทำได้ทำไม่ได้เราก็จะหาวิธีทำให้คุณจนได้นะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเราก็ต้องบอกคุณว่ามันทำไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่มามั่วกันอย่างนี้นะครับคันนี้เป็นรถที่น่าเก็บสะสมมากมากเลยนะครับมากๆเลยเอ้ยเหมือนมีขายอยู่คันนึง เป็นเปิดประทุนซะด้วย <laughs> ช่วงนี้ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็อย่าลืม นะ แวะกินวับมีกันด้วยนะฮะวับมีทงคัตสึไข่ข้น อันนี้คืออันดับหนึ่งละผมกินทุกวันนะครับยังติดฟันอยู่เลย <laughs> เพิ่งกินเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากฝากวับมีไว้ด้วยนะครับ นี่ต้องบอกเลยนะว่าเขาใจชื้นมากนะ เพราะว่ามีแบบผู้ชมจาก YouTube เรียกมามากินกันเยอะนะครับ ก็บอกว่าเอ้ยนี่แบบโอ้โหติดตามมาจากช่องทาง YouTube นะครับ ก็มาช่วยอุดหนุนกัน คือต้องบอกอย่างนี้วับมีเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยอุดหนุนกันหน้าร้านเนี่ยเขาก็อาจจะเลิก เพราะว่าเขาทำขนมส่งรวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราอยากมีที่แบบแจ๋วๆไว้กินกันนะครับ ก็ก็ต้องมาช่วยกันอุดหนุนนะครับ อาทิตย์นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากนี้นะฮะก็ คลิปวิดีโอเนี่ยก็อย่าลืมใครที่สนใจเรื่องปืนนะไปติดตามมันอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับเพิ่งอัปโหลดวิดีโอไปนะแล้วก็ฝากไปกด subscribe ให้ด้วยนะครับ จริงๆช่องนั้นน่ะ อายุยืนนานกว่าช่องนี้อีกนะ ถ้าคุณเห็นคลิปแรกนี่คือเกือบสิบปีแล้วนะครับ ก็จริงๆเป็นเป็นหัดทำ YouTube ครั้งแรกเลยดีกว่าตอนนั้นนะครับ เออ แล้วอยากรีวิวกระบอกไหนก็ไปคุยกันในช่องนู้นนะ ช่องนี้เดี๋ยวจะแอบแง้มๆไหมเห็นสักพักบางคนแบบไม่ชอบไง ก็เดี๋ยวจะถ้าเป็นไม่ได้สุดท้ายเราจะพยายามแยกกันไปเลย แต่ตอนนี้ขอขอเกี่ยวเกี่ยวกันไปก่อนนะ ขอเกี่ยวเกี่ยวเอี่ยวเอี่ยวกันไปนิดนึงก่อนนะครับ Full Function ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทั้งดูชมแล้วก็มาเป็นลูกค้านะครับ ก็ ไม่มีท่านเราก็ไม่มี เงินที่จะเติมค่าไฟในเดือนต่อๆไปในทุกๆเดือนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมให้ สถานที่ของเราได้ดำเนินต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวผมไว้ด้วยนะครับ อนาคตผู้สมัครสส เขต เขต ลาดพร้าวนะครับ พรรคไหนพรรคไหนพรรคไหน เอ้ยพลังประชารัฐดิ เอ้า <laughs> ลาไปก่อนสวัสดีครับ